ดูนะ
เออ อุ้ยว้าวอ๋อ อันนี้เปิดใช่ไหม ใช่ไหม
ใช
อ๋อ
่
แล้วปิดทำไง
ปิดทำแบบนี้นะมะ
ไหน ไหน ปิดทำไง อ๋อ กดตรงนั้นเหรอพี่
ใช
อ๋อ
่
อันนี้ปิดใช่ไหม
อันนี้ปิด
อ่ะไหนเปิดใหม่ให้ม้าดูใหม่สิ
ดูนี่นะ
เออ เออ เปิดยังไง
เปิดอย่างนี้นะ
ว้าวอ้า โอ้รู้ละ รู้ละ อ่ะ แล้วปิดอ่ะ ปิดใหม่สิ
ปิดแบบนี้นะมะ
เออ ไหนปิดแบบไหน
ปิดแบบ
อ๋อ ดันมันลงมาใช่ไหม
เอ้า
เอาเปิดเสียละ เอา ทำใหม่สิ ปิดได้ไหม
ทำได้แล้ว
ปิดได้ไหม
ปิดได้แล้ว
เฮ้ย
แล้วก็
เหรอ อ๋อ ปิด มันมันทำไมไม่ไม่ไอ้นั่นลงไปล่ะ เอาหุบมันลงไปแล้วใช่ไหม
ผูกมันลงไป
อ๋อ เรียบร้อยแล้วนะ
แล้วเปิดมันใหม่นะ
อ๋อ แล้วเปิดมันใหม่สิ ปุ๊บ อ๋อ ระวังนะ